เรือใบ ใบไม้ ไม้หมอน หมอนหนุน หนุนหัว หัวใจ
ปรังปรังปรุย ปังปึงมือทัน ตีแบบ
ซาสู้
ได้เหรอคะซาสู้
You get lucky baby boy ไอ้เต้าความรักอยากจะเข้าไปยุ่มเจ้าคนน่าฟังอย่าแกล้งไป ฉันรู้เธอหวั่นไหว ฉันรู้เธออ่อนใจชอบฉันใช่ไหมเธอไม่ทำอีก boy show me show me boy baby boy อย่าตึงเลยนะอย่ามาทำเป็นมึนอย่าดึงได้ไหมอย่าแกล้งกันฉันไม่ต้องฟังที่อย่าพยายามถ้าเธอชอบฉันฉันก็ชอบเธอ
You get lucky. สวัสดีค่ะ พวกเรานักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
พี่ว้ากคะรักหนูได้ไหมค่ะ
สวัสดีค่ะ อันดาค่ะ รับบทเป็นน้องมะนาวเฟรชชี่เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดสดใสซาบซ่าสดชื่น
สวัสดีค่ะ ลูกแก้วค่ะ รับบทเป็นพี่เกียวซ่าเฮดวักสุดคูลที่จริงใจแล้วก็สวยมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะแพรวาค่ะรับบทเป็นน้องปรางน้องโมหกขี้เล่นงุงงิงมุงมิงกระดิ่งแมวค่ะ
สวัสดีค่ะนุ่นนะคะรับบทเป็นพี่วรานะคะเป็นพี่ปี2ที่สุดตึงสุดคูลค่ะ
ตัวตึงตัวอันตราย
เกมพี่ว้ากคะต่อคำกับหนูได้ไหม กติกาเราจะให้ทั้ง4คนเล่นเกมต่อคำกันและให้แต่ละคนผลัดกันต่อคำจากคำลงท้ายคนละ2พยางค์ด้วยกันจะเล่นจนกว่าจะเหลือผู้ชนะเพียงคนเดียวและผู้ชนะจะมีสิทธิ์กำหนดโจทย์ให้ผู้แพ้แต่ละคนได้ลองวักไปดูกันเลย
ให้น้องนุ่นเริ่มก่อนก็ได้
ฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นไหม
ต่อคำเป็นยังไง
เริ่มก่อนได้เปรียบนะ
พี่วาค่ะวากพี่
พี่วากวากพี่ พี่ รหัส
สองพยางค์
สองพี่หัด
แพ้ค่ะแพ้
พี่หัดพี่หัด พี่ไม่พี่หัดได้ไหม
ไม่ได้มันไม่มีความหมาย
เอาไม่พี่วากวากพี่ พี่เกียว
เกียวซ่า
อ่ะ
ซาสู้
ได้เหรอคะซาสู้ สู้ใคร
ใครเอ่ย
เอ่ยไหน
ไหนคะ
โอ้คะคะครับ ได้ไหมอ่ะได้เหรอคะ
ไม่ได้
เมื่อกี้ฉันยังให้เธอได้นะพี่คะสู้ซ่าสู้อ่ะ ค่ะครับก็คือเป็นคำทางการที่เวลาคำภาษาไทยลงคำภาษาไทยลงท้ายด้วยค่ะครับไง
เกียวซาซาสู้กับค่ะ ยอมยอมยอมได้
อ่าโอเค
ได้เหรอคะพี่
เออ เออ
อ่า
ครับ
ครับผม
ผมสวย
สวยสุด
สุดเว้ย
อ่า
เดี๋ยวนะคะ
ค่อนข้างจะอุทานนิดนึง
เกมนี้กี่ชั่วโมงคะ
เว้ยปอ
ปอ ปา
ปอปลาไม่ใช่ต้องเป็นปอปลา
อ่า
อ้าว
อ๋อเริ่มจากปอใช่ไหมคะ
ดีมาก
ป๋อ
ปอปอ
สร้างเรื่องแล้ว
ป๋อใจ
ปอใจ
ไม่มีภาษาเหนือ
ปอใจไงปอใจภาษาเหนือ
อ๋อปอใจ
ป๋อใจมังกุงป้ามังกุง
อ๋อ
หนูไปเรื่อยวะ
ใจ
อ้าว
ปอใจ
ใจ
เฮ้ย
ใจ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ได้
จะ
อ่ะเหลือสองคน <coughs> ใจ
ขอร้อง <laughs> แก้วคำอะไรมาเอ่ย
ใจ
เริ่มจากแกค่ะสิ่งที่เกิดขึ้น
ใจเสีย
ไม่ใช่ใจใจ
ไม่ใจมันไม่ได้ไง
ใจเจียนไง
นี้ ใจเจนฉันบอก
ใจเจียน
หนูภูมิใจตอนไหนดี หนูเอาให้ลูกแก้ววักแบบคุณป้าร้านขายข้าวแกงที่โรงเรียน เวลาเป็นป้าที่ร้านคนสวยลูกคนสวย
อะไรอคนสวยอะไรลูก
วันกินวันนี้แปลกๆ
ลูกอยากกินอะไร เอาไอติมรสอะไรเดี๋ยวป้าหามาให้
อันนี้เอาแนวไม่วางแล้วแต่ให้ผ่านค่ะ ต่อมาน้องฮาวาเอา วากแบบคุณครูวิชาภาษาไทย
ปกติเขาว่าอะไรหรอเดี๋ยวนะคะ
ต้องแบบคำชัดถ้อยชัดคำอ่ะ
ใช่ต้องมีแว่นตาด้วยสมมติมีแว่นแบบดันแว่นนิดนึงเออนิดนึงเออเออ
ควบกล้ำรอเรืออย่างเงี้ย
นักเรียน
โอ้โห
ทำไมไม่ทำการบ้านคะ
วักเลย
ทำไมไม่ส่งการบ้านคะ ทุกคนคะนักเรียนแบบกวนครูมาก
น่าโดนมากนักเรียนคนนี้น่าโดนมาก
จริงค่ะ
<coughs> มาเลยพี่อันดา
นู่นเหรอ วากแบบคุณลุงรปภ
ว่าไงวะเดี๋ยวนะ ไม่เคยโดนลุงพอด่า
อุ๊ย เด็กดีอ่ะ
อย่างดีมาก ยังไม่เลิกเลยจะมารอหน้าประตูทำไม กลับไปเรียนก่อนไป เด็กดื้อนะเด็กดื้อนะ อ่านเด็กคนนี้ก็กลัวนะคะ
ไหนน้องบอกว่าไม่เคยมีประสบการณ์นะคะ
เอาเอ้ย
ค่อนข้างจะเหมือนนะ เอาคำว่าน้องนุ่น
น้องนุ่น นุ่นสวย
โอ้ว่าแหละ
สวยไหม
ไม้หนา
หนาแน่น
เออ แน่นอก
อกไก่
ไก่จ้อ
ไก่จ๋อ
อ๋อค่ะนั่นมันไก่
ไก่ย่าง
เปลี่ยนท้ายไปเลย ย่างก้าว
วิดูเขาดูมีแบบหลักการเกินอ่ะ ย่างก้าวก้าวเดิน
เดินเร็ว
เร็วไว
ไวไว
ไวยากรณ์ จะพูดว่าไวยากรณ์แล้วลืมไปมันมีสามพยางค์
อ๋อ
อ้าว
แพ้แล้วไม่เคยชนะเลย
สีเหลือง
เหลืองอ๋อย
หอยลอย
เดี๋ยว แป๊บนึง อะไรนะคะ
หอยลอย
แสงไฟ
ไฟจ้า
จ้า จ้า
จ้าจ้า ไม่แต่คือต้องยอมนะคะว่าเหมือนพวกเรามี skill การเอาตัวรอดสูง เป็นภาษาไทยคำใหม่
เรื่องจริงเรื่องจริง
ให้พี่อันดาวักเหมือนผู้จัดการดารา
พี่เธอทำไมไม่ได้ทำผมให้เรียบร้อยหน้าเติมปากหรือยังเดี๋ยวจะต้องเข้าเซตแล้วนะ ได้
ได้ อยู่ไหมคะพี่แพทไม่อยู่ค่ะ
เออโล่งแพรวาว ว้าวเหมือนนักเต้นโจโจ้ค่ะ ให้เพลงในหัวเป็นเพลงลืมพูดซิป
แกโจทย์อะไรอ่ะ
มา
แต่งตัวมาแบน
วางเลย
ไอ้วักร้องเพลงนะ
ลืมหูซิปลืมหูซิป
นุ่น วักเหมือนทัวร์แบบว่านักท่องเที่ยวที่มาแต่พูดเป็นภาษาต่างดาว
โอ้โห
แกตีมคอสมอสเกินนะ
ลูกแก้ว
ฟิล์มคอสมอส
แต่มันไปปลาย ปลาหลังของข้างอ่ะ กูแค่ ค่ะ
ขออีกขออีก
ปรำปรองปรุย ปังมือทัน ตีแบบ
ท่องเที่ยว
เที่ยวกัน
กันยุง
ยังกลับมาได้ยังกลับมาได้ เกือบแต่ยังกลับมาได้
กันยุง
กลับมาแล้วเมื่อกี้หน้าเขา
ยุง ยุงลาย
ลายเสือ
เสือดาว
ดาวยิบ
อะไรนะอะไรนะ
ดาวลิบ
นะ
แปลว่าดาวเรายิบผสมกัน
ริบไอ
เอาด้วยเหรอ
เอาไหมเอาน้องให้ผ่านเอ้ย
อ๋อ
มันไม่ได้วะ
ได้
อายไหม
อายอายไหม
ได้ไหม
ไม่นะ
ไม่น่าได้เหรอคะ
หรือจะเอาไม่นี่
ไม่นี่ นี่ไหนนี่จังนี่โนนี่หมีนี่ หมูนี่
มีสิน
นี่สิน
ไม่ได้
อุ้ย
เฮ้ย
เหรอ อ๋อเอาพ้องเสียง
สินค้าสินค้า
ค้าขาย
ว้าย
ขายของ
ถึงหนูแล้วเหรอ ของขวัญ
ขวัญใจ
ใจจริง
จริงใจ
แพ้ก็ได้อายงั้นน่ะ
เฮ้ย
มันได้อยู่ใจอ่ะ
ใจร้าย
เออ
ไรนะ
นะคะ
ชนะ
เอ
โอ้
ย นะลุง
ทำไมมีแต่ชื่อคนอ่ะ ลุงลุงลุง
ไม่ได้
โอเคตายค่ะตาย
ทำไมนะคะคำใหม่
ใหม่ กิ้ง
กิ้งน่าจะต่ออะไรอะหนูอะ กิ้งกืออันนี้แปลก
เอาใหม่ก็ได้ค่ะ
คือพี่นุ่นดูไม่ไหวนะ
โอเค
ดู
ๆสองคน
ในคำใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ชมพูค่ะ
ภูเรือ
เรือใบ ใบไม้ ไม้หมอน หมอนหนุน หนุนหัว หัวใจ ใจเธอ เธอเรา เราไหน
ไหน ไหน
เอ้า
คือคู่เราไม่มีใครชนะเลยเหรอ
วากเหรอคะพี่อันดา วากเหมือนเด็กน้อยค่ะเด็กแบบเด็กเบบีวาก
ไม่อ่ะเอาอย่างเงี้ย ไม่อ่ะไม่ตามใจอ่ะไม่เอาไม่อ่ะ
ได้แพรวานะคะ วากเหมือนลุง
ลุงคนไหนก่อน
คนไหนก็ได้
บอกแล้วว่าอย่าจอดรถขวางหน้าบ้าน
มีท่า
อืม
อุ้ย นุ่นนะคะ วักเหมือนเด็กที่อยากจอดรถหน้าบ้าน
โอ้
รดน้ำต้นไม้อยู่
ถอยถอยถอยลูกผมจะจอดรถ โอ๊ยโอ๊ย ไม่ใช่ไม่ใช่
ชอบอ่ะคน โห
ตอนแรกก็คือดีใจแล้วก็ขอบคุณนะคะพอรู้ว่าบทมันเป็นยังไงบ้างเราต้องทำกันบ้านมากขึ้นเราก็รู้สึกว่ากดดันมากขึ้นค่ะ
กดดันด้วยมันเป็นเรื่องแรกของพวกเราแบบ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากด้วยแล้วก็เป็นเรื่องแรกยูริของค่ายด้วยทำให้เรารู้สึกแบบกดดันเพิ่ม
อืม
อยากทำออกมาให้ดีค่ะ
ทวีคูณ
จริงๆตัวบทของพวกเราทุกคนก็ค่อนข้างท้าทาย
ใช่
challenge มากๆค่ะเพราะว่าเราต้องเล่นที่สื่อถึงระบบโซตัสแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ความรักในหลายๆรูปแบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ อืม
ใช่
ค่ะ
ในกองเผาในกอง
อันนี้อาจจะไม่ใช่การเผานะคะแต่ว่าจะเล่าให้ฟังเฉยๆว่าแบบพี่นุ่นอ่ะเขาจะเป็นคนที่ถ้าจะทำอารมณ์เขาไม่ไปอยู่คนเดียวนะเขาจะนั่งตรงกลางวงแต่ว่าเขาก็จะแบบ
เออ อืม อ๋อ
แล้วเขาก็จะใส่หูฟัง
เขาจะใส่หูฟังของเขาแล้วก็แบบ
เออ
แต่ก็คือนั่งกลางวงนะ
แล้วแบบคือบางคนไม่รู้ไงว่าหนูทำอารมณ์เขาจะแบบพี่นุ่นเป็นไรวะหนูแค่ทำอารมณ์อยู่นะทุกคนอย่าโกรธเกลียดหนูตรงนั้นเลย
ในกองถ่ายก็จะแบ่งเป็นเหมือนสองโซนค่ะโซนที่แบบว่ากดดันแล้วก็แบบเอ้ยเข้าซีนอยู่นี้กับอีกโซนหนึ่งที่จะแบบว่า TikToker
TikToker
โซน TikToker
ปาร์ตี้ปาร์ตี้แบบ
ถ้าอยากได้ที่เงียบก็คือย้ายตัวเองออกมาจากตรงนั้น
ใช่ ไป
ไหนฝั่งนู้นน่ะ
เอา
ฝั่งนู้นบ้างนะคะเออหนึ่งสองสาม
บอกว้าเหรอแล้วว้าของหนูหนูจะไม่ชอบมีคำว่ารักแต่จะแค่แบบ วันนี้กลับถึงไหนละเหนื่อยไหม
โอ้ย
กินข้าวหรือยัง ไม่สบายเหรอ กินยาอย่างเดี๋ยวซื้อมาให้ อะไรอย่างนี้
เขินนะ
เอา
ถ้าของหนูอ่ะ
นี่รู้สึกว่าแพรวาเป็นคนบอกอะไรตรงๆเลย
จริงหนูว่ารักนะจุ๊บจุ๊บ
ใช่ เออ แล้วเวลาเคยตอนหนึ่งหนูไม่ตอบแพรวามาเอ็นตอนข้อความพี่นุ่นเป็นไรอะงอนหนูหรือเปล่าเพราะหนูอ่านไม่ตอบน้องเลยเพราะตอนนั้นเหมือนแบตหมดไปละแล้วแพรวาคิดอยู่คนเดียวว่าหนู
ใช่ อ๋อใช่ค่ะ
งอน
ของหนูก็จะบอกเลยแบบรักนะรักนะ
บอกเลยใช่
อืมอ๋อถ้าตัวลูกแก้วเหรอคะลูกแก้วบอกรักแฟนคลับตลอดเวลาเลยค่ะแล้วก็จะบอกรักกับคนในครอบครัวคนที่เรารักแล้วก็กินน้ำยังคอยดูแลคอยเอาใจใส่ กินน้ำไปนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ
ของหนูถ้าปกติถ้าหนูบอกรักหนูก็จะ รักนะคะ
อุ๊ย เขินนะ
เหมือนหมด
เออเธอเขินกันทุกคน
แต่ว่าถ้าไม่มีคำว่ารักหนูจะเป็นเด็กดีของกันได้นะคะ
อุ๊ย หนูเป็นเด็กดีของพี่ได้นะ
อย่าดื้อนะคะ ดื้อตีนะคะ
อุ๊ยเขามาสายโหดนะ
อุ๊ยเขาโหดอ่ะ
บทบาท
บทบาทนะคะ
หนูว่า อยากรับบทบาทเกี่ยวกับคนฉลาดหนูอยากเล่นซีรีส์เกี่ยวกับสืบไขคดีเพราะหนูชอบแนวนี้มากหนูรู้สึกว่ามันเท่อยากคูลแบบนั้นบ้าง
อ๋
เออ
เข้าใจได้
อ คือหนูอ่ะรู้สึกว่ามันจะมีแบบหนึ่งก็คือชอบดูแบบเจ้าลู่ซือเออชอบบทแบบว่าเออน่ารักน่ารักอะไรอย่างงี้แบบแต่ว่าเมื่อวานก็คือหนูอะไปดูหนังผีมาค่ะ
อ๋อเออ อืม
อ่ะหนังผี
อย่าบอก
แล้ว
เลย
นะว่า
ไม่แล้วหนูก็รู้สึกว่ามันน่าเล่นมากหนังผีอ่ะเออ
อ๋อหนังพีแบบ comedy ใช่ไหม
เนี่ยไปดูด้วยกันนะคะใช่รู้สึกว่ามันน่าสนุกมากเลยตอนถ่าย
อ๋อใช่
ของลูกแก้วน่าจะอยากเล่นเป็นแนวสู้แบบว่าก็มานั่งแบบ คิดวิเคราะห์เราจะเป็นแผนใดต่อไปดีอะไรเงี้ยค่ะเห็นในแบบซีรีส์เกาหลีเวลาเขาเล่นเขาใช้ความคิดเยอะมากเลยค่ะเขาต้องแบบหักเหมี
อืม
อะไรตลอดเวลาที่ทำให้คนแบบเดาไม่ได้แล้วก็ว้าวอย่างเงี้ยค่ะสู้เพื่ออะไรที่ถูกต้องคือสู้ค่ะเฮ้ยเราต้องกรุ๊ปเป็นทีมเดียวกันเหรอป้าอันนี้ก็แบบ
คล้ายๆกันนะ ใช่
หนูก็อยากเล่นเกี่ยวกับแบบว่าสืบสวนหรือว่าแบบบูบูหน่อยแบบที่แบบเมื่อเราต่อสู้เป็น
ใช่ไหม
feel สายลับสายสืบอะไรอย่างนี้
ใช
อ๋อแล้วก็
ครบเล่ยนะอย่างเงี้ย
สายสืบสายสืบก็น่า
ครบแล้วนี่ไง
งั้นขอเป็นผู้แม่ทัพ
ทีม
อันนี้เป็น
หนูเป็นฝั่งไสยศาสตร์ให้
ลองท่องสักบทไหมเผื่อแบบว่าให้แฟนๆเห็น
อปาติเยอปาติเทเทนะ
เต้นแล้วเต้นแล้ว
เรียกว่าเจอครบ
เจอครบแล้วก็เจอทุกการแสดงโชว์ และร้องเต้น
แล้วเจอ นอกเหนือจากพวกเราสี่คนด้วยค่ะ
ใช่
ก็คือเราจะพาเหล่าพี่ว้ากรุ่นพี่รุ่นน้องทุกคนมาเจอกับแฟนๆ
ใช่
ก็คือทุกคนเห็นในหนังแบบมีแก๊งอะไรมีอะไรยังไงบ้างโอ
มีแก๊งยังไงบ้างนะ
้ยังไงยังไงนะเออ
เราจะรวมตัวกันแล้วเป็นแก๊งสเตอร์มาให้แฟนๆทุกคนได้แบบ
ใช่
ทำกิจกรรมร่วมสนุกไปด้วยกัน
ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็มีโชว์พิเศษเตรียมไว้
ใช่
ก็ตอนนี้พวกเราจะมีเดินสายมีแฟนมีตนะคะที่ ประเทศไทยวันที่ 14 มีนาคมนี้แล้วก็มีที่ฟิลิปปินส์เดือนเมษา ก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราด้วยนะคะและนอกนี้คอสมอส
คอสมอสของเรานะคะก็นอกจากจะแฟนมีตแล้วเรายังมีกิจกรรมการเดิน สายอยู่บนเวทีมีเพลงมีการแสดงอะไรก็อยากให้แฟนๆทุกคนติดตามนะคะเพราะว่าพวกเรามาแน่ค่ะ
หร
รอเจือ
ออาจจะมีซิงเกิลสองอุ๊ย
เฮ้ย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 
หรือเปล่า
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้
ไม่รู้
อุ๊ยยังไงยังไงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าที่แน่ๆก็คือสามารถติดตามพวกเราได้ตามช่องทางของเราเลยนะคะเพราะว่า
ยยังไงนะ ใช่ค่ะ
เราก็จะทำคอนเทนต์ให้แฟนๆดูแบบว่าแปลกใหม่ everyday นะคะ
感谢你们一直以来
对我们的爱和支持。
我爱你们。
我爱你们。
Thank you everyone for the love and support you guys have given us, and please look forward to our works in the future. Love you.
Thank you so much. Like to see you.
You get lucky baby boy ไอ้เต้าความรักอยากจะเข้าไปยุ่งเจ้าคนเมื่อฝันอย่าเก๊กไป ฉันรู้เธอหวั่นไหว ฉันรู้เธออ่อนใจชอบฉันใช่ไหม Tell me tell me boy show me show me boy baby boy ยังตึงเลยนะ อย่ามาทำเป็นเหมือนอย่าดึงได้ไหมอย่าเก๊กนานแต่ฉันไม่ต้องฟัง ฉันอยากไปได้ยากถ้าเธอชอบฉันฉันก็ชอบเธอ